ศูนย์คาทอลิกนักบุญอันนาเพื่อผู้อพยพย้ายถิ่นนะคะได้จัดกิจกรรมกีฬาสีเพื่อให้เด็กๆนะคะได้มีโอกาสทำกิจกรรมออกกำลังกายและฝึกความสามัคคีร่วมกันค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ 2 เมษายนที่ผ่านมานะคะศูนย์คาทอลิกนักบุญอันนาเพื่อผู้อพยพย้ายถิ่นจังหวัดสมุทรสาครได้จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีโดยมีน้องๆผู้อพยพย้ายถิ่นทั้งสัญชาติพม่าลาวเขมรกัมพูชามาร่วมแข่งขันค่ะซึ่งมีทั้งการแข่งขันกีฬาชนิดต่างๆและภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือการแข่งขันแชร์บอลค่ะในเกมนะคะน้องๆสนุกกันมากค่ะต่างฝ่ายต่างก็ส่งเสียงเชียร์และทั้งสองทีมก็แข่งขันกันเต็มที่ปฏิบัติตามกฎกติกาใครเหนือกว่าก็ชนะไปค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีพี่ๆกลุ่ม food truck Ranger นะคะซึ่งเป็นกลุ่มรถขายของค่ะมาร่วมเลี้ยงอาหารและแจกของขวัญให้น้องๆกว่า 300 คนนี้ด้วยโดยขนกันมาทั้งขนมจีนน้ำยาสปาเกตตี้ขนมอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์การกีฬาทำให้น้องๆนะคะได้รับทั้งความสนุกสนานและของรางวัลกลับบ้านไปกันด้วยค่ะ
ฟุตบอลนะครับเราจะชิงที่หนึ่งกันบ่ายมันจะร้อนมากนะครับ เดี๋ยวบ่ายเราจะได้อยู่ในโรงยิมนะครับจะได้ไม่ร้อนจริงนะครับแต่ก็เป็นรางวัลชมเชยเหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาเราไม่พอ